อากาศค่อนข้างร้อนเดี๋ยวเราจะต้องเร่งเอาท่านประธานเข้าออฟฟิศแล้วเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยท่านประธานตกรถท่านประธานโบกมือโอ้ยโอ้ยท่านประธานโดดรถท่านประธานโอ้ยโอ้ยท่านประธานเดี๋ยวเราต้องไปปลอดท่านประธานก่อน ท่านประธาน ท่านประธาน ขอตังค์ สวัสดีครับวุ่นวาย สตอรี่ channel ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องนำท่านประธานบริษัทเข้าไปที่ออฟฟิศก่อนนะครับเพราะว่าท่านประธานรู้สึกว่าจะเป็นสังคังแดก <laughs> แต่ว่าตอนนี้เรามีแค่รถเข็นอันเดียวกับรปภสองตัวเนี่ยหมาสามตัวก็คือมีท่านประธานแล้วก็มีรปภสองตัวกับรถเข็นอันเดียวครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาท่านประธานไปนะครับรวมถึงนี่นะฮะคลิปนี้สนับสนุนโดยอาหารน้องหมาคานิว่านะครับคนว่าใช่หมาก็ชอบอันนี้สนับสนุนด้วยรสไก่สำหรับน้องสุนัขพันธุ์เล็กนะครับเม็ดจะแบบว่าสำลิมจิ้มจิ้มเพราะว่าอันนี้มันเม็ดเล็กนะครับทุกคนกินไปปุ๊บขนสวยสุขภาพดีนะครับแล้วก็จะทำให้ไอคนที่แบบน้องหมาใครที่แบบหมาเป็นสังกะตังกินปุ๊บอาบน้ำปุ๊บขนสวยงองามเลยทุกคนครับอันนี้สนับสนุนนะไปเดี๋ยวเราจะพาท่านประธานกับรปภไปที่ออฟฟิศกันนะครับทุกคนดูซิครับว่าดูซินะครับว่าสำหรับรถเข็นอันนี้นะครับประธานเหนียวแล้วก็บ้งขนสองตัวนะครับจะไปได้ยังไงนะครับฝากเป็นกำลังใจให้วุ่นวายสตอรี่ด้วยนะ มาเลยครับเดี๋ยวก่อนอื่นแล้วครับเดี๋ยว first of all นะครับ เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเราจะเอาน้องลิงนะครับน้องลิง น้องลิงอ้วนอ๋อน้องลิงลูก จับจับจับเกิดมาเป็นหมาซะแม่อ้วนนะมึงเนาะ โอ้ย ของอ้วนของเลี้ยวเบิร์ดนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้องลิงนะครับทุกคนเนี่ยดูท่านประธานก็รปภเราจะเอาน้องลิงยัดใส่ข้างล่างก่อนนะครับโอ้ปะจับปะจับปะจับ เข้าไปก่อนโอ้ย ครับเดี๋ยวท่านประธานนั่งข้างบนท่านประธานนั่งข้างบนเลยเอายายสายอยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวเขาสวยเขาสวยเดี๋ยวให้บาสพาไปนะ
เด้ยายอยู่นำไอ้เจมส์
อ้าวยาย เอายาย ยายมาแล้วเหรอ ยายยายเชิญเลยเรากำลังจะเอายายไปข้างล่างพอดีเลยเดี๋ยวเราจะเอายายเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับครับปูครับเอายายยายเดินเข้าไปครับยายเดินเข้าไปครับยายเข้าไปครับอ่าปิดประตูครับเออรถประจำตัวเดียวโอ้ยท่านประธานเอาหัวออกมาก่อนเอาปอนหัวออกมาก่อนปั๊บนะครับ นี่นะครับทุกคนครับต่อไปเราก็จะเอาท่านประธานขึ้นนะครับเพราะว่ารถเราเป็นเป็นรถทัวร์สองชั้นนะครับท่านประธานต้องอยู่ข้างบนนะครับฟู มาท่านประธานแต่ว่าเราไม่ไว้ใจท่านประธานเราจะต้องเอาเครื่องคล้องคอเชือกเครื่อง <laughs> พูดกี่พูดว่าอะไรนะเราต้องเอาเชือกคล้องคอท่านประธานไว้ก่อนนะครับฟูครับนี่นะครับทุกคนครับป๊าบครับทุกคนครับป๊าบ อืมอ๋อย อะจับ นี่นะครับครับฟูนี่ ท่านประธานนั่งดีๆครับท่านประธาน <laughs> ท่านประธานครับอ่ะท่านประธานเออลงไปดีๆครับท่านประธานครับเออท่านประธานดีๆนะครับ อาหารอาหารพร้อมครับ แก้วพร้อมครับเครื่องดื่มพร้อมครับ ขวดน้ำพร้อมครับอย่าท่านประธานรอนะฮะไปครับทุกคนครับ โอ้ ย้ายท่านประธานไปออฟฟิศครับ <coughs> ยืนดูหาสแต็กอะไรครับไม่คิดจะช่วยเลยเหรอครับ เออเดี๋ยวเข็นออกไปก่อนครับไปครับ ไปครับทุกคนตามมานะครับ อืม นี่วิธีนี่คือการไปทำงานที่บริษัทนะครับ
Yeah.
โอ้ ไปเลยครับ โอ้ยเจ้าเจ้าไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาพ่อพ่อแค่เดินมาดูลูกเฉยๆอ่า ขอบคุณครับ อันอาร์ตโอ้ยอย่าโดนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ช่วยจัดการกับแบบพ่อท่านประธานให้หน่อยครับ
ไปไปไป ไปลูกไป ไปไป
เออ
มาอยู่กับเตรียมก่อน
ออนออน ไม่รู้ว่าพนักงานรปภสองตัวข้างล่างเป็นยังไงคะแต่ว่าตอนนี้ท่านประธานนั่งเรียบร้อยมากเลย ตอนนี้นะคะทุกคนครับ อากาศค่อนข้างร้อนเดี๋ยวเราจะต้องเร่งเอาท่านประธานเข้าออฟฟิศแล้วเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่ง แป๊บนึงแป๊บนึง ท่านประธานตกรถ ทุกคนครับ ท่านประธานตกรถ โอ้ยโอ้ยท่านประธานจะมาแลนดี ท่านประธานตกรถเราจะต้อง ประเมินอาการท่านประธานเบื้องต้นก่อนเผื่อท่านประธานแขนขาหักท่านประธาน ท่านประธานเป็นไรหรือเปล่าหายปอดท่านประธานหายปอดท่านประธาน ปัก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  โอ้ท่านประธาน เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงหัวใจท่านประธานก่อน เฮ้ย หัวใจท่านประธานยังเต้นดีอยู่ครับปู้เพราะงั้น จับท่านประธานขึ้นรถใหม่ครับ ท่านประธานขึ้นรถครับ ท่านประธานนั่งก่อนนะครับ ไปครับโอเค ไม่เป็นไรนะครับอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ครับแต่ว่าเรามีทีมแพทย์ฉุกเฉินครับท่านประธานไม่เป็นไรนะครับถ้าท่านประธานเป็นอะไรไปเนี่ย ท่านประธานโตนรถ ท่านประธานโตนรถครับโตนครับแป๊บนึงนะครับ ท่านประธาน อย่างที่เราบอกนะครับว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ท่านประธานเป็นไรไหมครับท่านประธาน ท่านประธาน ท่านประธานเดี๋ยวเราต้องไผ่ปอดท่านประธานก่อน ท่านประธาน ท่านประธาน ปะปัง ปะปัง หัวใจยังเต้นนี่อยู่ฮาฟูไปเราไปกันต่อท่านประธานลุกขึ้นมา โอ้ย ท่านประธานขึ้นรถนี่ ปึ๊บ ปึ๊บเออเอาท่านประธานขึ้นรถก่อนนะครับ ท่านประธานนั่งครับ นั่งครับเอาขาเข้าครับ ร้อนครับ นั่งครับ นั่งสิครับ โอ้ย นั่งครับ กอดขวดน้ำไว้ครับ คดีว่ามาครับ ไปครับ อุ้ยเด็กน้อยเดินทางไกล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปไหนกันน่ะ ไปวัดเหรอ สวัสดีครับนี่ มันรอกันไปยะไทยบักเด น้องลาไปไซกัน ไปยังก็ได้ไปวัด โอ้ท่านทำบุญบ่ มาลามาลาได้ได้กันมาเร็วเขียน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 ไปบ้านนี่เขียนไปบ้านนี่เขียนไหนเนี่ยเขียนเขียนเขียนข้าวเดียว เออเดี๋ยวเอาไปวัดก็ได้เขียนไปบ้านนี่ก่อนข้าวเดียวเขียนก่อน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  เขียนไปบ้านนี่
สวัสดีครับ
มายืมโตคนเขียนนะครับคนหนึ่ง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ท่านประธานโบกมือโอ้ยโอ้ยท่านประธานโดดรถท่านประธานโอ้ยโอ้ย ท่านประธานโดดรถท่านประธานโดดรถ เห็นยังบ่เมื่อกี้นี่ ก็เห็นนะ ขอบคุณครับ ร้านนี้ ท่านประธานเรียนขบานบ่ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเจ้าที่เจ้าที่เจ้าที่สวัสดีครับ นี่
พี่นักเรียนไหม
เลี้ยงเลี้ยงได้ไหมครับมีสองตัวข้างล่าง
ฝากอะไรนะคะคาริว่าไปไหมคะ
อุ้ย คุณครูเขาพูดถึงคานิว่าด้วย
ยังไงนะครับ
ติดตามค่ะติดตามอยู่ค่ะ
คุณครูคุณครูพูดหน่อย อาหารดีมีประโยชน์คนว่าใช่หมาก็ชอบ
ใช่ครับ
ไม่คนว่าใช่หมาก็ชอบคุณครูเร็วๆคานิว่าเขาดูอยู่
อาหารที่มีประโยชน์เลยนะคน
คนว่าใช่หมาก็ชอบนี่คุณครูเขาการันตีคุณภาพแท้
ที่บ้านก็มี
มีใช่ไหมครับ ขอบคุณครับใจคาท่าอินคุณครูไป
ขอบคุณครับ
ครับเรียนเชิญรปภทั้งสองท่านนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับเรียนเชิญรปภโอ้ยเดี๋ยวบักประท่าน จะให้เขาลงจากรถกันเองอุ้ย มึงเอาบักประท่านไปคุมพฤติกรรมดูพี่น้อง บักประท่านลงอาเรียนเชิญ ทั้งสองท่านลงจากโอ้ยบักประท่าน เออ ลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนเชิญยายสานะครับเรียนเรียนเชิญยายสามาเฝ้าป้อมยามหน่อยครับยายสาเชิญลงมาครับโอ้ย ลงมายายยายสาเดินลง นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดว่าเป็นอย่างคือผู้คอยทายยายสาหนึ่งเลยนะฮะยายสานี่ติดยายว่านี้ติดแบบติดจัดอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยายสาน่ะขี่ญาตินะพี่น้องคือแบบเนี่ยแค่อุ้มยังสี่ซัดเราได้นี่เวลาไปไหนอะพวกนี้เนี่ยเขาจะเจอคนได้มากกว่านะครับนี่แหละทุกคนนี่คือออฟฟิศของเฮาเรามาเบิ่งในออฟฟิศบอว่าตอนนี้เดี๋ยววันนี้เฟอร์นิเจอร์มาลงเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะก่อนที่เฟอร์นิเจอร์จะลงมันเป็นยังไงบ้าง นี่ อันนี้ก็คืออันนั้นท่านประธานอันนี้รปภ อันนี้ก็คือพนักงานเลี้ยงหมา ตำแหน่งถูกสอดคล้องไว้ นี่พี่น้อง ออฟฟิศของห้าวก็สิเป็นประมาณนี้ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กจะมี โต๊ะทำงานสองโต๊ะ มีเก้าอี้สองอันเขาบอกว่าธรรมชาติเขาต้องทำงานอยู่กับธรรมชาติก็เลยมีต้นไม้นะพี่น้องแล้วกันสิ่งสำคัญเลย ออฟฟิศเฮา ต้องมีลำโพงกับไม้
มักม้วนแน่นอน
บอกเลยพี่น้องได้ว่าออฟฟิศไหนเป็นยังไงบโลแต่ออฟฟิศเฮามีลำโพงกับไม้มีฮอตตู้แซะ น่าจะเชื่อจะเชื่อเสียงเองเออบอกเลยว่าความบันเทิงมันอยู่นี่แหละพี่น้องนะอันเดี๋ยวมือแรงมีเฟอร์นิเจอร์สีมาลงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตัดถามมึงว่าเฟอร์นิเจอร์มีอย่างแน่ มีโซฟา <laughs> โซฟาที่เป็นโซฟามุมยังสีได้เพราะว่ายังรู้ว่า โอ๊ย อัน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 เรียนเชิญออกจากนอกกล้องหน่อยนะครับไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปดูแลท่านประธานทางนู้นนะครับเฟอร์นิเจอร์ <laughs> ก็มีอย่างรู้ว่าเฟอร์นิเจอร์ว่างแบบให้นั่งอะนะก็คือโซฟาโซฟาซีโตเอาไว้นั่งประซุ่มหือเอาไว้นั่ง <laughs> นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นซิก entertain ท่านประธานเนาะละกะซิก entertain แบบพนักงานแบบพีคาเบอร์หนึ่งก็พีคาเบอร์สองนะก็จะมีลำโพง เจ บี แอล ไม่ เจ บี แอล สองตัวแล้วก็ข้างในเล็กๆก็จะเป็นลำโพงของ Marshall นะพี่น้องนะเพราะตอนแรกซื้อ Marshall มาแล้วมันต่อไม่บ่ได้นะก็เลยแบบต้องซื้อเพิ่ม <laughs> ว่างกันว่างกันนะ ผู้ใดที่คิดว่าโต๊ะหลังสุดนะเป็นโต๊ะผมมาแมนเดอร์โต๊ะบักเหนียว ไปแล้วพี่น้องเมื่อย ออฟฟิศกูมีหอดลำโพง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ๊ย แล้วมันว่าขายเบิร์ด
อืมผู้สนับสนุน
ปลาร้าปลาร้าบองยายบันทอง
ออฟฟิศนี่ออฟฟิศนี่
ของแท้ต้องกินแล้วท้องเสีย
ออฟฟิศนี่เปิดขายปลาร้า
มาเปิดเพื่อขายปลาร้ายังมาเข้มมาเข้มให้ท่านประธานนะท่านประธานท่านให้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 ท่านนี่พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ ใครอยากใครอยากท้องเสียก็ทานทานปลาร้าบองยายบันทองส่วนใครที่อยากได้ของดีมีประโยชน์นะฮะผลสวยสุขภาพดีก็ต้องคานิว่านะครับทุกคนแต่ว่าใครที่อยากท้องเสียนะฮะก็ปลาร้าบองยายบันทองกินแล้วไม่ขี้ไม่ใช่ของแท้นะคะทุกคนครับของแท้ต้องสติ๊กเกอร์เบี้ยวๆเอียงๆจังสิยูๆจังสิเด้อพี่น้องเด้ออันขตัดเรื่องแซ่บออกไปเอ้ยขตัดเรื่องสกปรกออกไปกับความแซ่บได้อยู่โอ๊ย กระเป๋าหอดประแดกอยู่เอาขัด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 ออกไป
เอ้าบ่อยากฟังเรื่องประเด็นแล้ว
มันนิด
เมาเมาเอียงกับเมื่อกี้เลย
ขอโทษพี่น้องเว้าพื้นคน
เฮ้ย ขัด